วาซาบิอยู่ไส อยู่นี่อม
เอาอิม
วาซาบิ
อันนี้มันบ่แม่นวาซาบิ
แม่นอมอันนี้แหละวาซาบิ
วาซาบิสีเขียวบ่แม่นติ
สีแดงก็มี นี่จ้าเฮาก็สิบีบวาซาบิใส่เลยนะจ้า คันบีบหลายมันก็สิเผ็ดจี๊ดจ๊าดจักหน่อยนะจ้า <laughs> วาซาบิ กินเป็นบ่อาหารญี่ปุ่น กินเป็นแต่ตำบักหุ่งสันตีน้องอิมอยากบอกว่ากินเป็นเด้อจ้าอาหารญี่ปุ่น มีฮอดสุดญี่ปุ่นพุ่นจ้านี่จ้า นี่จ้าสุดญี่ปุ่นน้องอิมก็มีจ้า อุ้มสุดอิหยังกะ
สุดเนสโกะจ้า
แม่นแล้วจ้า เพราะฉะนั้นแล้วอาหารญี่ปุ่นน้องอิมก็ต้องกินเป็นอยู่แล้วจ้า นี่จ้าอาหารญี่ปุ่นของเฮาซูชิเด้อจ้า มากินเลย
ป๊าดนี่จ้าได้อิมวาซาบิอยู่ไส
อยู่นี่อม
เอาอิม
วาซาบิ
อันนี้มันบ่แม่นวาซาบิ
แม่นอมอันนี้แหละวาซาบิ
วาซาบิสีเขียวบ่แม่นติ
สีแดงก็มี นี่จ้าเฮาก็สิบีบวาซาบิใส่เลยนะจ้า คันบีบหลายมันก็สิเผ็ดจี๊ดจ๊าดจักหน่อยนะจ้า <laughs> วาซาบิ
พอแล้วล่ะจ้าอิม
โอเคจ้ามันก็ออกโอเค
พอแล้วจ้า
ชน อุ้มก่อนกินว่าอิหยังก็ <laughs> โอเคจ้ะก็สั่นกินเลยนะจ้ะ
อืม
แซ่บคักจ้า นี่จ้าบักเขีย
ซูชิกินฮอดบักเขือติลูก
น้องอิมอยากบอกว่าบักเขียนี่จ้ะ เข้ากันคักจ้ะกับซูชิ
เข้ากันกับวาซาบิบ่
แม่นจ้ะ
อืม
ค่ะบ่อุ้ม นี่จ้ะน้องอิมก็กินเป็น นี่จ้า
อืม ใส่วาซาบิก่อนนะ <laughs> นี่จ้าเป็นไง
แซ่บคักจ้า
อืม
อายิโนโมโตะ
กินวาซาบิเก่งจังเลย
เลยอะจ้ะน้องอุ๋มอิ๋มกินซุมื้อจ้ะ
แหวก
ป้า
กินแล้วเว้าภาษาญี่ปุ่นได้เลยจ้ะ
ว่ามาจ้ะ
ไปน้องอิมไปล้างมือก่อนเถอะแม่ว่า
โอไฮโย โอไฮโยโกไซมัส
เอ้าฉันจีบมากเลย
ใส่มือได้นี่แม่ว่า
จักหน่อยเดี๋ยวก็ปั่นจ้ะ
อืม
จิ้มกับวาซาบิสีแดง แดงออกน้ำตาล
คุยเลยค่ะ
อายิโนะโมโตะมากจ้ะ
ว้าว
ใส่วาซาบิน้ำยังแซ่บ คุยวาซาบิ
วาซาบิเราคั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ